ซินฮวดเฮงจั่นยามาฮ่าเดอะซันกรุ๊ปมอเตอร์สตาเลียน VPS ยามาฮ่าสแควร์ RS และมอทีม แจมกับมอ FM 9125 เชื่อพาวในแคมปัสตี4ตอนคิดถึงแฟนพ่อจัง 2 สิงหาคมนี้พบเนซินยอริต้า
อยากมีแฟนดีๆกับเขาสักคนไม่อยากทนกับความเสียใจ
วิวณัฐพลวงศ์สนิท
ฉันเต็มใจเธอมีเขา เธอจะเอาไหม แบ่งให้เขาใช้ ถ้าใจเธอต้องการ
และจัสมิน
ฉันหาเหตุผลที่จะทน เธอหาเหตุผลที่จะไป ทำดีแค่ไหนทุ่มเทเท่าไรก็ไร้ค่า
ในมอ FM Campus ปี 4คิดถึงแฟนพ่อจัง ไปใกล้ชิดและสนุกโนกับน้องๆ อาชีวศึกษาสุรินทร์เริ่มเที่ยงเย็นๆ รายได้ส่วนหนึ่งจะซื้อเครื่องดนตรีมอบให้กับโครงการ To be number one สนุกกับเกมคิดถึงแฟนพ่อจัง และมอ FM Project Miss Gear Test Drive Fiore และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี พบคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดใกล้ชิดกับเนยวิวและจัสมิน 2 สิงหาคมนี้ ที่อาชีวศึกษาสุรินทร์ร่วมด้วยซินฮวนเฮงจันทร์และฟิโอเรมาสด้าและมาสด้า2เดอะซันกรุ๊ปมอเตอร์ตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์สตาเลียนและลีฟานดีแอร์พอร์ตคอมพิวเตอร์สนามบินแห่งโลกเทคโนโลยีครบวงจรทิศตะวันตกสุรินทร์พลาซ่าเมืองช้างบุ๊กเซ็นเตอร์อาหารสมองของคนทันสมัยโตโยต้าสุรินทร์และไฮลักซ์วีโก้แชมป์ใหม่มอแมกกาซีนและมอทีม 2 สิงหาคมนี้ที่อาชีวศึกษาสุรินทร์
เราหมดรักก็เลือดเย็นไม่รู้ไม่เห็นหรอกน้ำตารอแค่เธอพูดลาเมื่อไร